สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆมัดรวม4นอยนะครับผมก็รู้สึกว่าอาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์สงกรานต์เนี่ยแนวทางฮานอยก็ เดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆมาบ้างไม่มาบ้างนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม ของเราเมื่อวานนี้ มาแค่เลขตารางนะครับพี่ๆมาแค่เลขตารางนะครับในตัววิ่งตัวรูดเนี่ยไม่มาเลยนะครับเนาะของเราก็คือไม่มาก็คือไม่มานะครับพี่ๆต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่า8นะครับเข้ามาอยู่ในรอบเฉพาะกิจแค่นั้นส่วน9เนาะเข้ามาแค่ในรอบพิเศษแต่คือมาเป็นเลขหน้านะครับผมต้องขอโทษพี่ๆจริงๆนะครับ ส่วนเรามาดูเลขตารางนะครับว่าเข้าตัวไหนบ้างนะครับเลขตารางนี้ เข้า70นะครับพี่ๆในรอบปกติ นะครับเข้า70เนาะอันนี้เลขตารางนะครับขอสรุป เลขตารางนะครับ ส่วน <coughs> ที่เหลือนะครับไม่มานะครับพี่ๆเนาะมาแค่70นะครับ แค่นั้นนะครับเลขตารางก็ช่วงนี้อย่างที่บอกก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับพี่ๆเนาะทำตามสูตรคำนวณแต่บางครั้งบางทีแนวทางมันก็เดินไม่ดีนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ วันนี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบนะครับค่อยตามเนาะหรือว่ายังไม่แน่ใจนะครับก็ ยังไม่ต้องตามก็ได้นะครับเนาะก็รอให้มันแนวทางมันเดินดีก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าอาทิตย์นี้ คือเหมือนจะสะดุดนะครับเนาะสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ เรามาดูนะครับในโค้งสุดท้ายเลขตารางนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข0เลข5เลข1เลข9เลข6นะครับปิดท้ายด้วยเลข8นะครับผม ตัววิ่งวันนี้ ผมให้วิ่งไปที่9นะครับ รูดไปที่6นะครับผมสายรูดนะครับ ประกบคู่90 91 95 98 60 61 65 68นะครับผม ใครไม่ชอบที่ผมเจาะนะครับก็ ประกบคู่ในเลขตารางได้นะครับจับวินได้นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ใครชอบก็ลองดูนะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะผมนะครับ68 95 91 60นะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข5นะครับหลักร้อย 5 9 5 5 6 8นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับวันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมีโชคกันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ